สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องวันที่ห้ากรกฎาคมหกสิบเจ็ดครับ คลิปนี้ก็มานำเสนอแนวทางตัวเลขลาวพัฒนารวมเซียนครับผมเป็นอีก อ่าชุดหนึ่งเด้อครับพี่น้องที่น่าสนใจบ่ว่าจะเป็น เด่นเดินดีเจ๊ปูอาจารย์เออาจารย์เอกพี่พรครับผมและอีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะในคลิปนี้ เบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโศกเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องครับ เอา คลิปก้อนหน้านี้ครับผม ก็เป็นที่เด็ดคือกันบ่ว่าจะเป็นชุดสามตัวพ่อชนินครับที่อ่าเอามาลงครับพี่น้องเนาะเมื่อวานลืม ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ต้องขอตัวขออภัยครับแล้วก็เลขพ่อกันนวลพ่อลาดพร้าวแล้วครับผมอีกหลายๆเซียนพี่ประกาย เอาคลิปนี้เด้อครับพี่น้องเจ๊ปูเด่นเดินดีอาจารย์เอแล้วก็ ร่วมเซียนครับผมในคลิปนี้ ค่อยๆเบิ่งไปครับพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งไปนำกัน ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขลาวพัฒนารวมเซียนครับ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณถูกๆเซียนเด้อครับผม ครับเช่นเคยครับพี่น้องฝากเป็น กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม เอาไป รับชมรับฟังลาวพัฒนา ร่วมเซียนในคลิปนี้กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับ ถือว่าเดินดีเด้อครับพี่น้องครับผมตัวเด่นของเพิ่น มัวว่าหันเข้าที่เจ็ดครับ มาแล้วครับพี่น้องเนาะ เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ห้ากรกฎาคมหกสิบเจ็ด เด่นบนล่างสอง สาม สี่ครับผมสอง สาม สี่ ครับ เด่นบนล่างสอง สาม สี่ เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้เด้อครับพี่น้องครับ ต่อมา ลาวพัฒนาเจ๊ปูครับผมว่าหัน เด่นเดินดีกับ เลขเจปูชนกันหกเจ็ดแปดครับผมได้คือกัน ครับ สำหรับงวดนี้ครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนา เจ๊ปูครับ ได้ เก้า ศูนย์หนึ่งครับ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง ครับ กลับมาคนละตัวครับผมเอาสีเด้อครับพี่น้องแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ลอง แคปหน้าจอเอาไว้เบิ้งครับพี่น้องเนาะครับผม ครับ ก็มาเชียร์บ่ได้ประกบให้เบิ้งคลิปนี้ครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเอาไปประกบเอาครับผม สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่งครับ บางเทียเพิ่นก็ แยกกันไปก็มีได้ครับผมช่วงนี้ ก็คือผู้หนึ่งขึ้นบนผู้หนึ่งลงล่างแต่ว่ามาครับพี่น้องเนาะสองสำนักนี้ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ลอง แคปไปเปรียบเทียบเบิ้งก็ได้ครับผมครับหัวหันเพิ่นส้นกันเด้อครับพี่น้อง หกเจ็ดแปด พี่พรครับผมเต็มเต็มครับพี่น้องเนาะหัวหัน เจ็ดสองตรงตรง งวดนี้เด่นบนล่างพี่พรได้ สองสี่ศูนย์ครับ หลักร้อยได้สามศูนย์สอง ครับ สองตัวบนศูนย์สอง สี่สอง สี่สามและสองสาม ครับ ตัวรองครับผมศูนย์สาม เก้าสามหนึ่งสองแล้วก็ศูนย์ห้าครับ วันนี้มาเลขสามตัวนะครับผม สองศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สอง สามศูนย์สองและสามศูนย์ห้าครับผม นี่นะครับ พี่พร แล้วก็มาอาจารย์เอปันโชคครับพี่น้องเนาะอาจารย์เอปันโชค เลขติดบนล่างเขาครับผมว่าหันเข้าที่ศูนย์ งวดนี้เด่นบนล่างเก้าศูนย์หนึ่งเลขติดบนล่างศูนย์หนึ่งสองห้าครับ ประกบคู่เก้าคู่เด้อครับพี่น้อง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งสองครับ ศูนย์ห้า หนึ่งห้า สองห้า ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง เก้าเก้าครับผมตัวเบิ้ล นี่ครับผม จะมีความใกล้เคียงกับพี่พรอยู่เด้อครับผมเลข ศูนย์สอง ศูนย์ห้า หนึ่งสองครับผม ครับแล้วก็มา อาจารย์เอกครับพี่น้องเนาะ อาจารย์เอก ครับว่าหันเข้าที่ศูนย์ครับผม ลงล่างครับ วันนี้เพิ่นได้แปดกับสามนะครับผมตัวเด่นแปดกับสาม ครับสองตัวบนล่างก็จะมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหกนี่คือตัวเน้นเด้อครับพี่น้องตัวเน้น แปดสี่ แปดเก้า แปดสามตัวรอง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามสี่ สามเก้า ครับตัวเน้นสามก็จะมีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหกครับผมครับ นี่คือลาวพัฒนารวมเซียนครับพี่น้องเนาะในคลิปนี้ครับ ครับเบิงเป็นแนวทางเสียงโศกเสียงดวงครับผม เอาครับพี่น้องครับผมพิเศษให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผม ครับเป็นเลขปูหาเจ็ดแปดครับพี่น้องเนาะครับ คลิปนี้อ่า ข้อมูลตัวเลขนี่ก็พอดี อ่า ไอ้บ่าวเฒ่าครับผมบ่าวเฒ่า อ่าช่อง YouTube ครับพี่น้องเนาะที่เป็น อ่าที่รู้จักกันกับน้ำเชี่ยแหละครับผมเพิ่นคุยกันเพิ่นก็เลย ให้เลขมาเนี่ยแหละครับผมครับเอาเลยเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เป็นแนวทางเพื่อไปลาวครับพี่น้องเนาะที่ออกลาวพัฒนาครับ บ่ว่าจะเป็นเลขฝาโลงปูครับผมเจ็ดหนึ่งศูนย์เลขทะเบียนรถ หกแปดสามแปดครับ อายุปูห้าสิบเจ็ด พรรษาปู ยี่สิบสามพรรษา พ่อสอเกิดครับผมสองห้าหนึ่งศูนย์แล้วก็เลขนาฬิกาที่ น้ำเชี่ยเอา ที่ว่าเป็นพวงหลีดครับพี่น้องเนาะเอาไป ถวายว่าง กับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่ว่างหนาศพปู ครับ เข็มนาฬิกาสี่เลขหนึ่งศูนย์นะครับผมครับ นี่ครับพี่น้อง แต่ว่าก็มาเชียร์ชอบส่วนตัวด้วยครับผมก็คือเลขหกแปดสามแปดนี่นะครับผม เพราะว่า เฮ็ดคลิปมาหลายเซียนก็สิ อ่าเห็นตัวนี้เด่นครับพี่น้องเนาะแปดกับสามเนี่ยครับ เอาลองเบิ้งครับพี่น้องครับผม ครับต้องขอขอบคุณบ่าวเฒ่าเด้อครับผมก็ โทรคุยกันกับน้ำเชียครับผม ให้เลขชุดนี้มา เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขรวมเซียนในคลิปนี้ครับ น้ำเชียร์พารวยกะ หวังเป็นอย่างยิ่งครับผมที่เป็นโชคเป็นลาภกับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผม ในงวดวันที่ห้ากรกฎาคมหกสิบเจ็ดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องเนาะ สำหรับเลขของพอไพบูลย์ครับผมเก่ามาเชียร์ก็โทรไปหาพอครับเพิ่นอาจจะยากลง หน้าหรือว่าเพิ่นไปหาป่าเด้อครับผมเอา คลิปนี้ก็ขอให้โชคดีครับพี่น้องเนาะแนวทางลาวพัฒนา ครับห้ากรกฎาคมหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ